สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาดูสาวน้อยของเรานะคะ
โอ้ย
อาบน้ำนะคะ ในรอบในรอบหลายวันเลยนะคะ
อากาศหนาว
อากาศหนาวนะคะ วันนี้น้องอันดาของเรานะคะ ก็มาอาบน้ำนะคะ ขัดตัวนะคะกับกับทรายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ โอ้ในรอบหลายวันเลยนะคะ ในรอบหลายวันเลยนะคะ นี่นะคะ น้องอันดาของเรานะคะ
อาบน้ำไปด้วยขัดไปด้วยนะ ปลาโคลน
อาบ อาบน้ำไปด้วยนะคะ ขัดผิวไปด้วยนะคะสปาโคลน
โอ้ย โอ้ย
อู้มาอยู่นี่โตเป็นสาวเลยนะคะ ไหนไหนอันดาทำไง ว้าว <laughs>
ฮะ ไม่เต็มเดือดเลย โอ้ยมามามา มาเลย อ๋อ
เออคือมันหนามเปียเนี่ยใหม่เอ้ยนี่นะคะ น้องอันดาสุดสวยนะคะ
มาเลยมาเร็วเร็วยังเสร็จเลยมามา มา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  มามา เร็วเร็วเร็ว โอ้ยไหม โอ้ย นี่นะมา ไปต้องไปหาของกินแล้วมา
โอ้ยตีคลังหรือไอ
มามามา มาเอาอะไรนะไม่เอาอะไร อยากกินอ้อย
อ้อยหวานหวานนะคะ
ฟัง
อ้อยหวานหวาน
มามามา
ถอยถอยถอย
เร็ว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 
อาบน้ำตอนเย็นนะคะ เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำให้หลายวันเลยนะคะ อากาศหนาวนะคะ โอ้โอ้โอ้ <laughs> นี่ นี่
สาวที่ดูหน่อย
โตเป็นสาวแล้วนะคะ
ปาก แป้งทอด แป้งทอด อุ้ยอะไรนี่ อาบน้ำอย่างงี้วะ
อาบน้ำทาแป้ง
ฮะ อาบน้ำอย่างงี้วะลูก
โตเป็นสาวเลยนะคะ
โอ้ยพี่น้องก้าวมาด้วยนี่
สูงมากๆเลยนะคะ
มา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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ก็เริ่มก็
โอ้ยบัดเลย ทุ เปื้อนเลยนั่น โอ้พี่นพพี่นพเก้าก็สูงนะคะ หนุ่มหล่อ <coughs> หนุ่มหล่อของเรานะคะนี่ อยู่ตกมันแล้วนะคะอยู่ตกมันแล้ว นี่นะคะหนุ่มหล่อของเรานะคะ
ทุ่งเกี่ยวไทยไทยทุ่ง
โอ้อันดาสูงกว่าพี่อีก อู้เกือบเท่าเลยอะเท่าเลยแหละ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ จะพาแม่ๆนะคะไปดูบ้านน้องอันดานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อัปเดตนะคะบ้านของน้องอันดานะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ตอนนี้นะคะเราก็ยัง เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วนะคะในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกๆกำลังใจนะคะที่ได้มอบให้นะคะกับครอบครัวน้องอันดานะคะน้องอันดาก็จะได้มีบ้านนะคะเป็นของตัวเองนะคะไว้หลบแดดหลบฝนนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะบ้านน้องอันดานะคะก็ยังขาดคะแนนนะคะเป็น ค่าหลังคานะคะกับค่าช่างนะคะ นี่นะคะเราก็จะไลฟ์นะคะผลไม้ออนไลน์นะคะไปเรื่อยๆนะคะเพื่อจะเก็บเล็กผสมน้อยนะคะไปเรื่อยๆนะคะแม่ๆจ๋า ตอนนี้นะคะเราก็มาอัปเดตนะคะบ้านน้องอันดานะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะได้รับชมกันนะคะ นี่นะคะบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะก็ อยู่ใกล้ทุ่งนาด้วยนะคะอยู่ติดถนนด้วยนะคะอยู่หน้าโรงเรียนนะคะอยู่หน้าโรงเรียนช้างบุญเลยนะคะ นี่นะคะตอนนี้ช่างก็ ทำงานนะคะ นี่นะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกๆกำลังใจนะคะน้องๆก็จะได้มีบ้านนะคะไว้หลบแดดหลบฝนนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่นะคะ บ้านน้องอันดานะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะก็ อยู่ใกล้ทุ่งนานะคะนี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ บ้านน้องอันดานะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่คอยยื่นมือนะคะ มาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็คอยอุดหนุนสนับสนุนผลไม้นะคะ ให้กับน้องอันดานะคะ ตอนนี้เราก็ยังหาคะแนนนะคะ ค่าช่างนะคะ กับค่าสันไทยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะเอ็นดูป้อนผลไม้นะคะ อุดหนุนสนับสนุนนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ แม่ควานก็เก็บคะแนนส่วนนี้นะคะ เพื่อสร้างบ้านนะคะ ให้กับน้องจริงๆนะคะ นี่นะคะ เป็นรูปเป็นร่างนะคะ โครงสร้างนะคะ บ้านน้องอันดานะคะ ในวันนี้นะคะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ควานก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ มาดูบ้านน้องอันดากันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้ยื่นมือนะคะ มาช่วยเหลือนะคะ จนได้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ จนได้มีบ้านนะคะ ถึงขนาดนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ